ค่ะวันนี้จะมาอธิบาย 6W1H นะคะสำหรับของหนูก็คือใคร Who นะคะใครซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเพาะกาย นักกีฬาวิ่งมาราธอน นักบาสนักบอลนะคะ หรือผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ค่ะ What คือซื้ออะไรนะคะ เขาจะต้องการซื้อเวย์โปรตีนที่เหมาะกับการออกกำลังกาย หรือชีวิตประจำวันของเขานะคะ เช่น นักเพาะกายก็จะต้องการเวย์โปรตีนที่มีโปรตีนสูงมากๆ เพื่อช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังจากซ้อมเสร็จ หรือว่าแม้กระทั่งนักวิ่งมาราธอนก็จะต้องการ เป็นเวย์ที่ย่อยง่ายนะคะ เพื่อสะดวกแล้วก็ไม่หนักท้องค่ะ Why ซื้อทำไมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูร่างกายนะคะ Who คือใครมีอิทธิพลต่อเขา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโค้ชเทรนเนอร์เพื่อนร่วมทีม ร้านค้าแพลตฟอร์มออนไลน์ รุ่นพี่แนะนำมาเสร็จก็เป็นการแนะนำต่อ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 ว่าสินค้าตัวของเราเป็นสินค้าที่ดีนะคะ When คือซื้อเมื่อไหร่ ก็ซื้อหลังหรือก่อนออกกำลังกายก็ได้นะคะ แล้วก็ความถี่ก็จะเป็น 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพราะว่า คนที่ออกกำลังกายส่วนใหญ่ก็เขาจะพักหรือหยุดประมาณ 1-2 วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ Where คือซื้อที่ไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ร้านอุปกรณ์ฟิตเนส หรือว่า เป็นพวกร้านค้าสุขภาพในห้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ how ซื้ออย่างไรนะคะ คือ บางคนก็จะเอาราคามาเปรียบเทียบกับจำนวนโปรตีนว่ามัน พอดีมันเหมาะต่อราคาไหม หรือจะเป็นเลือกซื้อผ่านรีวิว หรือช่องทางที่มีคนแนะนำมา เช่นแบบรุ่นพี่แนะนำมาว่าซื้อร้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบประมาณนั้นเลยแต่หนูจะยกตัวอย่างเป็นของ นักวิ่งมาราธอนนะคะ ก็คือเขาเป็นนักวิ่งมาราธอนเขาต้องการ โปรตีนที่ ย่อยง่ายทำให้ไม่หนักท้อง แล้วก็ซื้อมาเพื่อ เพิ่มกล้ามเนื้อในการวิ่งระยะไกลนะคะ Who ก็คือโค้ชของเขาเป็นคนแนะนำมา When คือเขาซื้อหลังจากการซ้อมหนัก นะคะ ซื้อ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาซื้อที่ร้านค้าอุปกรณ์กีฬานะคะ หรือว่าร้านค้าออนไลน์ร้านค้าสุขภาพค่ะ แล้วก็ซื้อ เขาซื้อจากการแนะนำรีวิวจากรุ่นพี่ที่เป็น นักวิ่งมืออาชีพนั่นเองนะคะสำหรับ 6W1H ของหนูค่ะ ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง BMC ในฉบับเก่าและฉบับใหม่นะคะหนึ่งเลยคือ เน้นความยั่งยืนฉบับใหม่นะคะ จะเป็นฉบับที่ให้ความสำคัญต่อผลกระทบทางสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมมาก ๆ จะแบบคิดข้อนี้แบบมาก ๆ ส่วนฉบับเก่าคือก็จะมุ่งเน้นแต่กำไรโดยที่ไม่ได้ ให้ความสำคัญเหมือนกับ ฉบับใหม่นะคะ แล้วก็การตอบสนองต่อเทคโนโลยีก็คือฉบับใหม่ก็คือจะปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยนี้ปรับให้เข้ากับยุคดิจิทัลแต่ว่า ฉบับเก่าก็คือมุ่งเน้นการจัดการแบบเดิมๆนะคะ แล้วก็ปรับการปรับตัวนะคะ คิดว่าฉบับใหม่จะมีแนวคิดที่ยืดหยุ่นแล้วก็ฉลาดแล้วก็เร็วกว่าฉบับเก่านะคะ ส่วนฉบับเก่าก็คือมุ่งเน้นความมั่นคงมากกว่าไม่ได้ ยืดหยุ่นหรือว่า อะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ การสอดคล้องกับWH นะคะ ก็จะเป็น who what where when why how ก็คือเข้ามา สอดคล้องกันก็คือ who ก็จะเป็นใคร ใครเป็นลูกค้า ลูกค้าเป้าหมายยังไง what คืออะไรนำธุรกิจนำเสนอยังไง where คือช่องทางที่ขาย when คือเวลาไหนเหมาะสมกับการแบบลงมือขายหรือว่าอะไรประมาณนี้ why ก็คือ เหตุผลที่ลูกค้าเลือกที่จะซื้อ แล้วก็ how คือวิธีการดำเนิน การ ซื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือนำมาสอดคล้องกันก็เลยได้เป็น 6W1H มาด้วยค่ะ